สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้นะคะที่นีน่าจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ Skincare ของนีน่านะคะ แล้วก็ hair care ของนีน่าค่ะ จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยค่ะว่าสิ่งต่างๆที่จำเป็นนะคะในการดูแลรักษาผิวหน้าตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเส้นผมเนี่ยอะไรที่จำเป็นบ้างนะคะ ซึ่งจะบอกว่าผลิตภัณฑ์สำหรับ Skincare ผิวหน้านีน่านะคะ ก็จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์หรือว่าการบำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็เป็นไปถึงการ base makeup ก็คือการลงรองพื้นตอนแรกด้วยนะคะ แล้วก็การดูแลเส้นผมนะคะ นีน่าก็จะพูดเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็การบำรุงค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการบำรุงหลังสระด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะว่าอะไรที่ควรใช้หรือว่าใช้สำหรับผิวหน้าแล้วก็เส้นผมนะคะที่นีน่าได้ใช้บ้าง เรามาดูกันตัวแรกเลยก่อนดีกว่านะคะ สิ่งที่นีน่าใช้สำหรับการทำความสะอาดผิวหน้าของนีน่านะคะ ก็คือเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะนีน่าใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ ทรี นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าค่ะ แล้วก็ส่วนสภาพเส้นผมนะคะ เวลาเราชะล้างสิ่งสกปรกออกจากเส้นผมนะคะ สิ่งที่นีน่าจะใช้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Pantene Total Damage Care สิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับให้เส้นผมของนีน่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ สูตรนี้เนี่ยนีน่าใช้เป็นค่อนข้างจะประจำนะคะ เพราะว่าเส้นผมของนีน่าผ่านการทำสี ผ่านการย้อม ผ่านการโดนทำร้ายเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยปกป้องให้เส้นผมของเราเนี่ยดูดีขึ้นได้นะคะสำหรับเส้นผมที่เสียมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่น่าจะใช้ต่อมาก็คือการบำรุงแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เอาน้ำมัน เอาน้ำ เอาสิ่งสกปรกต่างๆออกจากผิวหน้าเรานะคะ แล้วก็ออกจากผมเรานะคะ นีน่าก็จะเริ่มบำรุงแล้วค่ะ ให้กลับมามีน้ำมัน กลับมามีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับผิวหน้านีน่านะคะเนี่ยก็จะมีค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งต่างๆที่นีน่าใช้ประจำจริงๆนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็จะใช้โทนเนอร์ก่อนนะคะ โทนเนอร์นีน่าใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของ Paula Choice นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Skin Balancing Pore Reducing Toner นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้สำลีนะคะ แล้วก็ซับทั่วหน้านะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วตามด้วยติ้งตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Ettusais นะคะ เป็น White Shooter Dual Effect นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องสิวได้ดีมากๆ นีน่าจะหยอดใส่มือนะคะ แล้วก็แทบทั่วหน้า ตึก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  แล้วก็ให้หน้าเราเนี่ยมีความแบบหนืดนิดนึงนะคะ จะช่วยทำให้ผิวเราแบบ moisture มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายสำหรับผิวหน้าที่น่าจะใช้นะคะ คือตัวนี้ค่ะ เป็น Summer of ไนน์ทีน ฟิฟตี้ไฟว์ นะคะ ตัวนี้แบบจะบอกว่าดีมากๆเลย นีน่าเคยพูดในหลายคลิปของนีน่าแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Sensidrate นะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ขาดน้ำแบบนีน่าโดยเฉพาะนะคะ นีน่าเคยบอกแล้วแหละว่าเวลาเรา เอิ่ม ดูแลผิวหน้าเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าผิวเราขาดน้ำนะคะ การที่ผิวขาดน้ำเนี่ยเวลาเราทาแป้งหรือว่าเราลงรองพื้นหรือลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลอกแล้วก็เป็นขุย แสดงว่าอันนั้นนะคะคุณมีผิวหน้าขาดน้ำแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ แล้วมาที่ผมกันบ้างอะไรบ้างที่นีน่าใช้บำรุงผมนะคะ ตัวนี้เลยค่ะเป็นลายเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็น Daily Intensive Conditioner นะคะ เป็น Total Damage Care สิบ นะคะ ซึ่งหลังจากที่นีน่าใช้แชมพูตัวนี้เสร็จแล้ว นีน่าก็จะบำรุงด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Intensive Conditioner ซึ่งอย่างที่บอกว่า เอ่อ มันจะช่วยบำรุงได้ดีมากยิ่งขึ้น มันจะมี Conditioner ปกติ ส่วนนี้เป็น Intensive สำหรับผมที่เสียจริงๆนะคะ คือนีน่าชอบมากเลยตรงที่ว่าแบบ ตรงเนี้ยเห็นมาตรงหัวมันอะมันจะเป็นแบบหัวแบบแฉกๆ แล้วเวลาเราบีบออกมานะมันก็จะแบบสวยงามแบบเป็นมูสเนี่ยลองใช้แล้วก็แล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วสุดท้ายนะคะหลังจากเราบำรุงแล้วนะคะ แล้วเราก็ล้างออกแล้วใช่ไหมคะ มาถึงผิวหน้ากันบ้าง สิ่งที่น่าใช้สำหรับปกปิดพวกรอยจุดรอยด่างดำต่างๆนะคะ ตอนนี้คงแบบเลี่ยงไม่ได้เลยที่ทุกคนจะไม่รู้จัก บี บี Cream นะคะ ซึ่ง บี บี ที่นีน่าใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Laneige บี บี Cushion นะคะ ซึ่ง บี บี Cream ก็มีหลายแบบถูกไหม ก็จะมีทั้งเป็นเนื้อครีม เป็นเนื้อ liquid นะคะ แล้วก็สุดท้ายที่ตอนหลังๆมาดังนะ ก็จะเป็น บี บี Cushion ถูกปะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เป็นของ Laneige เดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะคะ ตัว บี บี หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันจะมีแบบคุณสมบัติหลายๆอย่างในตัวมันนะคะ เดี๋ยวน่าลองให้ดูนะ เนี่ยนะคะ เวลาเราแท็บเข้าไปใช่ปะ ผิวของเรามันก็จะดูแบบ เนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีคุณสมบัติกันแดด มี เอส พี เอฟ ด้วยนะคะ ก็คือตัว บี บี เนี่ย benefit ของมันเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าปกติแล้วเนี่ยจะช่วยให้ผิวเราดู smooth ดูแบบ เปลี่ยนสีให้ดูแบบ bright มากยิ่งขึ้น แล้วก็อำพรางพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าผิวของเราเนี่ยก็จะดูแบบ smooth มากยิ่งขึ้น เนาะ ลองเปรียบเทียบกันข้างนี้มันก็จะ smooth กว่านะคะ ซึ่งสิ่งที่เลิศมันคือตรงไหนรู้ป่ะ คือเรารู้แล้วแหละว่ามี บี บี ครีมสำหรับผิวหน้าเราใช่ป่ะ แต่ว่าเพื่อนๆคงไม่รู้ใช่ไหมคะว่า บี บี Cream เนี่ยตอนนี้ก็มีสำหรับเส้นผมด้วยแล้วเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Pantene Total Damage Care สิบ นะคะ เป็น BB Cream for Hair นะคะ โดยเฉพาะเลย ซึ่งตัวนี้จะบอกว่ามันมี benefit คล้ายๆ Skincare ของ ของหน้า บี บี ครีมของหน้า ซึ่งมี benefit ถึง ten in one ด้วยนะคะ ก็คือมี สิบ อย่างเลยในตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำให้ผมแตกปลายกลับมามีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ผมเงางาม แล้วก็ทำให้ผมที่เสียเนี่ยกลับมา smooth กลับมาลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้อยากจะบอกว่านีน่าได้ลองใช้แล้ว แล้วก็แบบชอบจริงๆ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งก่อนเอ่อตอนที่ผมเปียก แล้วก็ตอนที่ผมแห้งนะคะ แล้วก็กลิ่นก็หอมมากๆเลย เดี๋ยวน่าจะบีบให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เนื้อมันนะคะก็จะแบบใสๆนะคะ แต่ว่าคือไม่ได้ใสมาก แต่แบบจะขุ่นๆนิดนึงอะนะคะ แล้วกลิ่นคือกลิ่นแบบหอมมากๆ จะเป็นกลิ่นแบบค่อนข้างเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นกลิ่นแบบ floral กลิ่นแบบออกแบบขนมผลไม้ floral นิดนึง คือกลิ่นแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แล้วเวลาแบบเราทาลงผมเราเนี่ย มันก็จะทำให้แบบดูดี ดูแบบว่ามีสุขภาพดีก่อนการที่เราจะโดนความร้อน สามารถ protect ความร้อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอก ถ้าเราใส่หลังจากที่ผมเราแห้งแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ผมเราเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็น บี บี ครีมสำหรับเส้นผมที่มีคุณสมบัติที่ดีไม่แพ้ บี บี ครีมสำหรับผิวหน้าเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็น บี บี ครีมนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะมาทำให้ดูกับผมอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวนี้จะแกะผมออกแล้วก็ทำให้ดูเลยดีกว่าว่า บี บี ครีมตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องเส้นผมนีน่ายังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะนีน่าก็แกะผมแล้วนะคะ เดี๋ยวนีน่าจะแยกผมออกเป็นสองฝั่ง แล้วก็ข้างหนึ่งทา บี บี ครีม แล้วข้างหนึ่งลองไม่ลง บี บี ครีมดูนะว่าผมนีน่าเนี่ยจะดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ นี่นีน่าแยกผมออกเป็นสองฝั่งนะ โอเค เอาเป็นด้านนี้ไม่ทา แล้วด้านนี้ทานะ นี่นะคะ บีบออกมานะคะ เขาบอกว่าให้ทาตั้งแต่ตรงปลายผมนะคะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คือตัวเนี้ยน่าชอบตรงที่ว่ามันจะไม่ทำให้ผมเราอะรู้สึกเหนียวเลยนะคะ อันนี้จะบอกว่าเพิ่งสระผมมาเมื่อวานนะ ผมฟูมากๆ สำหรับ สำหรับคนผมฟูนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ จะช่วยให้ผมเราหายฟูด้วย สังเกตนะคะว่าเวลาหลังจากที่นีน่าแบบลงลงไปแล้วนะคะ เวลาเราสางผมเนี้ยนะคะ มันก็จะลื่นแล้วมันก็จะ smooth นะคะ ถ้าเทียบกับด้านที่ไม่ได้ทำนะ จะเห็นเลยป่ะว่าข้างเนี้ยมันจะฟูกว่า แล้วข้างเนี้ยนะคะ มันจะดูแบบเรียบลื่นนะคะ แล้วก็ผมที่ฟูๆของนีน่าเนี่ย มันก็จะกลับมาดูดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้ไดร์หรือไม่ได้อะไรเลยนะ มันก็จะดูดี เนี่ยลองดูนี่ มันคือมันติด คือมันติด แต่ข้างเนี้ยมันไม่ติดละ มัน smooth มากๆเลย คือนีน่าแบบได้ลองใช้มาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะ สังเกตได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย คือผมนีน่าด้านนี้จะดู fluffy ดูแบบพองมากๆนะคะ แต่ข้างนี้จะดูดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำกันนะคะสำหรับตัว บี บี ครีมตัวนี้คือเนี่ยใช้แล้วเนี่ยชอบจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามา compare กับตัว skincare ของนีน่าแล้วนะคะ มันก็สามารถเห็นได้เลยว่าแต่ละตัวของการทำงานของตัวเส้นผมเนี่ยกับแต่ละตัวของการทำงานของผิวหน้าเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ต่างกัน แล้วเราควรเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาฟังนีน่าในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลเส้นผม แล้วก็การดูแลผิวหน้าของนีน่านะคะ อย่าลืมติดตามนีน่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของนีน่านะคะสำหรับวันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ